สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนาย ของชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีธนู กับชาวลัคนาธนู ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ประจำเดือนมกราคม กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ 9ไม้ รีเวิร์ส อัศวินถ้วย 1ดาบหัวคว่ำ 8ถ้วย หัวตั้ง เด็กถ้วยหัวคว่ำ 7ดาบหัวตั้ง The Lover หัวคว่ำ 5เหรียญด้วย 9เหรียญหัวคว่ำ The World หัวคว่ำ Tower หัวคว่ำ 5ถ้วยหัวคว่ำ 6เหรียญหัวคว่ำ 6ถ้วยหัวคว่ำ พระฤาษีหัวตั้ง Queen of Wands หัวตั้ง โอ้ ได้10เหรียญด้วย 10เหรียญหัวตั้ง 4ไม้หัวคว่ำ King of Swords หัวคว่ำ 10ถ้วยหัวตั้ง ถือว่าดี Judgment หัวตั้ง เรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องทรัพย์สมบัติความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานเนี่ย ถือว่าโอเคเลย คุณจะได้ ฟื้นคืนกลับไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยผลบุญที่คุณเคยสะสมมาในอดีต ด้วยบุญกุศลที่คุณเคยสร้างและสะสมมาในอดีต ด้วยบุญกุศลที่คุณเคยสร้างเนี่ย จะส่งผลให้คุณเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นอย่างประหลาด คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต จิตใจของคุณเนี่ยจะหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ เกิดความมีคุณธรรมเข้าใจในมวลมนุษย์ หรือมีการเริ่มต้นอะไรดีๆ ท่านที่เพิ่งเลิกคบกับคนรักไป จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ท่านที่เพิ่งเลิกคบกับแฟนไป ท่านจะได้กลับมาคืนดีกัน ทุกวันนี้คุณน่ะมีความหึงหวงมาก คุณเป็นคนที่แต่งตัวเนี้ยบเป็นที่หลงไหลของเพศตรงข้าม เป็นคนคุยเก่งมีน้ำใส มีอัธยาศัยไมตรีดี มีน้ำใสใจจริง เป็นคนนุ่มนวลอ่อนโยนน่ะ จิตใจดี รสนิยมดีคุยเก่ง คุณน่ะจะชอบ คุณน่ะเป็นคนขี้หึง คุณช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะแต่งตัวเก่งมาก มีเสน่ห์ แต่งตัวเก่ง ชอบฟังเพลง รสนิยมดี แต่คุณน่ะจะมีปัญหาทุกข์ใจนะ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยแหละเอาเรื่องทุกข์มาให้ เพื่อนเอาเรื่องเครียด เพื่อนคุณน่ะเอาเรื่องเครียดมาให้จนคุณเนี่ย หัวจะปวดอ่ะ คุณปวดหัวเรื่องเพื่อน เพราะคุณเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะ แต่เพื่อนเนี่ยก็เอาความทุกข์มาให้ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณน่ะจะเดือดร้อนเพราะเพื่อน คุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีเท่าไหร่ก็เจอเพื่อนทรยศหักหลัง ทำให้คุณเครียด คุณเครียดและวิตกกังวลเรื่องเพื่อนมาก คุณอยากจะย้ายไปอยู่เมืองนอกนะ เหมือนคุณเครียดเรื่องเพื่อน แล้วก็กุ้มใจในเรื่องความเป็นอยู่ของตัวเอง คุณกุ้มใจเรื่องเพื่อนและญาติพี่น้องของคุณก็มาทำให้คุณเดือดร้อน คุณเดือดร้อนเพราะญาติพี่น้อง เดือดร้อนเพราะญาติพี่น้อง เดือดร้อนเพราะเพื่อน เพื่อนเนี่ยแม่คุณน่ะเสียตังค์เยอะเพราะเพื่อนเพราะญาติพี่น้อง แต่คุณก็ได้ผลประโยชน์ ได้เงินจากคนรัก คุณได้เงินจากคนรัก แต่คุณก็ไปเสียเงินให้อีกคนนึง ถ้าคุณมีเมียสองคนเนี่ย คุณได้เงินจากเมียหลวงมา แล้วคุณก็เอาเงินมาให้เมียน้อย คุณได้เงินมาจากอีกคนนึง แล้วก็มาเสียเงินให้กับอีกคนนึง มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบ เป็นทุกข์นะ แต่คุณน่ะเริ่มที่จะเข้าทางธรรมแล้วไง แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คุณเป็นคนที่แต่งตัวเก่ง เป็นคนที่ เอาเป็นว่าคุณน่ะ เป็นคนที่แต่งตัวเก่งมาก ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีนิสัยร่าเริง คบคนง่าย ถ้าเป็นผู้ชายคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง คบคนง่าย มีเสน่ห์ที่คำพูด แล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะชอบออกกำลังกายด้วยนะ อาจจะไปชกมวย ไปแข่งรถ ไปวิ่ง คุณจะได้แฟนอายุน้อยกว่าตัวเองมากนะ คือคุณน่ะได้แฟนเด็กกว่า หากคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงคุยเก่ง เป็นที่รักของเพื่อนๆ มีเพื่อนเยอะ แต่ก็ อาจจะเดือดร้อนเพราะเพื่อน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณเนี่ย ค่อนข้างใจร้อนวู่วาม เบื่อง่าย ทำอะไรก็ เหมือนคนสมาธิสั้นน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนคนสมาธิสั้น มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนนั้นคนนี้เกิดอุบัติเหตุ มีแนวโน้มว่าคุณอ่ะจะทะเลาะกับชาวบ้านใน เอาเป็นว่าคุณอ่ะมีแนวโน้มที่จะทะเลาะกับคนนั้นคนนี้อ่ะค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณทำงานเก่งมากกว่าผู้ชาย เป็น working woman คุณเป็นคนที่ฉลาด เจรจาฉะฉาน ฉลาดล้ำลึก พูดเก่ง คล่องแคล่วว่องไว โดดเด่น ทำงานเก่ง มีเสน่ห์ในตัวอย่างมาก คุณก็หาเงินได้เยอะ แต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งนะ แต่มันเกิดจากการที่ว่าเนี่ย มันเป็นไพ่ใบนี้มันเป็นตัวบอก สองใบเนี้ยมันเป็นตัวบอกเลยว่า เอ้ย มันขาลงแล้วนะ คุณเคยเห็นธุรกิจที่กำลังฮิตไหม แล้วพอมันถึงช่วงขาลงอ่ะ มีช่วงหนึ่งอ่ะที่ธุรกิจ จิ้มจุ่ม หมูกระทะ ขาขึ้น ธุรกิจหมูกระทะ ช่วงหนึ่งมันมีช่วงหนึ่งที่ธุรกิจหมูกระทะมันขาขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะ แต่ตอนนี้มันขาลงแล้วอ่ะ มันเป็นแบบ reverse เนี่ย สองใบเนี่ยมันเป็น reverse ก่อนหน้านี้มันเป็น The World โอ้โห แบบเด่นดังไปทั่วโลก แต่ตอนนี้มันเป็นหันหลังแล้วอ่ะ คนเริ่มเบื่อแล้วไง เหมือนก่อนหน้านี้คนบ้าไอติมชาเขียว คนก็กินกันใหญ่เลย อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็กินกินกิน แต่ตอนนี้มันเริ่มขาลง ธุรกิจของคุณเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มซบเซา ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ สำหรับตัวคุณที่เอ๋มองจากภาพไพ่โดยรวมอ่ะ นั่นก็คือว่า คุณน่ะเก่ง ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง คุณเป็น working woman คุณเป็น businessman คุณเป็นนักธุรกิจผู้ชายที่เยี่ยมมาก คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ในความรู้สึกเอ๋คุณเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เพศตรงข้ามเนี่ยรักและลุ่มหลงในตัวคุณมาก คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณเป็นผู้ชายเก่ง เพศตรงข้ามรักและลุ่มหลงในตัวคุณมาก คุณเป็นคนที่โคตรจะมีเสน่ห์ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่ธุรกิจของคุณนะมันซบเซา คุณขายสินค้าตามกระแส ตอนนี้ อะไรอ่ะ ตอนนี้ charcoal ดังอ่ะ charcoal ดัง อะไรก็ charcoal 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 ช่วงที่ charcoal ดังเนี่ย อะไรก็ charcoal สบู่ก็ charcoal สบู่ผสมถ่าน ถ่านไม้ไผ่ สบู่ก็ charcoal ไอศครีม charcoal ไอศครีมผสม charcoal เคปผสม charcoal ช่วงที่ charcoal ดังๆอ่ะ charcoal ทั้งนั้นเลย เคปผสมผงถ่าน charcoal เคปก็ charcoal ไอศครีมก็ charcoal ขนมก็ charcoal ตอนนี้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันกำลังเข้าสู่สภาวะความซบเซา แต่คุณอะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด คุณมีพ่อปู่ฤาษี108ดูแล สำหรับสาวโสดเนี่ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่ สำหรับสาวโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ คุณจะสนใจธรรมะมากขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังเครียดเกี่ยวกับสภาวะธุรกิจที่มันถดถอย ช่วงก่อนหน้านี้คุณหาเงินได้เดือนเป็นแสน แต่ตอนนี้ธุรกิจเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่สภาวะขาลง มันเป็นกราฟลง เคยได้เงินเยอะ แต่ตอนนี้ธุรกิจมันซบเซา คนเลิกสนใจ charcoal เมื่อก่อนอะเวลา ไปห้างเนี่ยเจอแต่ขนม charcoal เคปก็ผสม charcoal ไอศครีมก็ charcoal แต่ตอนนี้ charcoal อ่ะมันไม่ใช่สินค้าตามกระแสแล้ว คุณขายสินค้าตามกระแสไง เมื่อก่อนชาเขียวดังก็ขายไอติมชาเขียวได้ดี พอมา charcoal ดังก็ charcoal ดี ทุกวันนี้สิ่งที่ดังก็คือชาไทย เมื่อก่อนชาเขียวดังเนี่ยคนก็จะชอบกินไอศครีมชาเขียว แต่ตอนนี้ชาไทยดัง คุณก็ต้องเปลี่ยนหันมาขายไอศครีมชาไทย แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำลึกนะ คุณเป็นคนที่สนใจธรรมะ คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงแล้วก็สันโดษ ช่วงที่ผ่านมาคุณเครียดเพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนเนี่ยมายืมตังค์แล้วก็ไม่คืน ทำให้คุณเครียด คุณเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า คุณเป็นคนใจดีอ่ะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะพยายามเอาเปรียบคุณ ความที่ว่าคุณเป็นคนใจดี เขาก็เลยเอาเปรียบคุณ แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ร้าย แนวโน้มคุณอ่ะจะต้องปรึกษาทนายปรึกษาตำรวจด้วยนะ เพราะว่า ความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณน่ะอยากจะฟ้องร้องใครบางคน ความรู้สึกของคุณณเวลานี้ตอนนี้คุณเครียดคุณมีความทุกข์คุณอยากจะฟ้องร้องใครบางคนเกี่ยวกับเรื่องคดีความ เพราะว่าคุณถูกโกงคุณเลยอยากจะฟ้องร้องให้มันเป็นคดีความในด้านครอบครัวก็มีความสุขดี อาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศถ้าหากคุณมีแฟนเป็นคนต่างชาติเนี่ยคุณอาจจะได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองนอกนะ เพศตรงข้ามอ่ะเขารักคุณสาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่เหมือนอาดัมกับอีฟ สาวโสดหนุ่มโสดนะคะจะได้เจอเนื้อคู่คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยคุณกำลังเครียดเกี่ยวกับปัญหาธุรกิจที่มันมีขาลง ให้คุณไปไหว้พ่อปู่ฤาษีคุณมีพ่อปู่ฤาษีเป็นองค์บารมีคุณนะ เป็นพ่อปู่ฤาษี องค์ไหนไม่รู้อาจจะพ่อปู่ฤาษี108 108ก็มีเยอะแยะไปหมดพ่อปู่ฤาษีตาวัวตาไฟพ่อปู่ฤาษีกาลยโกฏพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ฤาษีนารัตมุนี คุณมีพ่อปู่ฤาษีคอยปกป้องคุ้มครองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พยายามทำบุญให้คนยากคนจนด้วยอ่ะ ก็ถือว่าจะช่วยให้คุณโชคดี สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู ทุกท่านโชคดีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วย ท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกด Subscribe ด้วยท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ